ดาราตลกตัวพ่ออดีตเสน่ห์แรง คนจีบเพียบแต่เลิกเจ้าชู้แบบถาวรเพราะลูกสาว จตุรงค์โพธาราม ดาราตลกตัวพ่ออดีตเสน่ห์แรง สาวตามจีบเพียบแต่เลิกเจ้าชู้แบบถาวรเพราะลูกสาว ตลกตัวพ่อจตุรงค์โพธารามที่อยู่ในแวดวงการบันเทิงมานานนับ10 ปี เรียกได้ว่าใครๆต่างก็ชื่นชอบ และเคยดูแลงานการแสดงของเขากันเพียบอย่างแน่นอน ซึ่งมีอีกหลายๆมุมในชีวิตที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนจตุรงค์โพธาราม อดีตเสน่ห์แรง สาวจีบเพียบ แต่เลิกเจ้าชู้แบบถาวรเพราะลูกสาว ล่าสุด วันที่ 20 พฤษภาคม จตุรงค์วันนี้ขอเปิดใจหลังให้ลูกสาวใบเฟิร์นพัสกรเตรียมฝากไข่เพราะอยากอุ้มหลานพร้อมเล่าวีกรรม ความเจ้าชู้ ถึงขั้นทะเลาะกับภรรยาลงไม้ลงมือกันมาแล้ว ยันตอนนี้เลิกเจ้าชู้ถาวรแล้วแต่มีสาวๆส่งของลับมาให้ดู ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตาและชมพู่ทันสิตาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ สาวเข้าหาเยอะมากๆ ใช่เยอะมากๆ ส่วนใหญ่มีอยู่ในแคตตาล็อกจะมีเบอร์โทรคนนั้นอยู่ที่นี่คนนี้อยู่ที่นั่นวันนี้เลิกที่ไหนอยู่ใกล้ใครคนคิดว่าเป็นเพื่อนสาวไง ไปในฐานะเพื่อนสาวก่อน ใช่คนคิดว่าลุงเป็นกระเทยเยอะสมัยก่อน แต่อย่าว่าลุงนะ นี่เป็นอดีตนะ ตอนนี้ลุงมีลูกมีภรรยาที่ดีนั่นมันตอนอายุ 20-26 ปี วันที่เบื่อการเจ้าชู้ หันไปมองลูกสาวเริ่มเป็นสาว ถ้าเราทำอะไรไปแล้วสิ่งไม่ดีชาวโลกเขาเห็นลูกเราจะเอาหน้าไปไหนวันหนึ่งลูกเราโต เราทำอะไรไม่ดีไม่งาม เรายังไม่หยุดอีกเหรอโรงขาวกับโรงดำเถียงกันอยู่ในหัว ก็ตัดสินใจเลิกเลยเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกผู้หญิงหักดิบเลยเฟิร์นเริ่มเป็นสาวแล้วนะ เราถึงหยุดทุกอย่างที่สำคัญที่สุดคือแก่ลงแล้วเริ่มเบื่อ อิ่มตัวไวด้วย ตอนนี้กลายเป็นคนรักครอบครัวที่สุดอยากอยู่กับลูกหลานไปนานๆ โดยการดูแลตัวเองดีมาก เราอยากอยู่กับเขาไปนานๆ ไม่ใช่เฟิร์นเริ่มมีหลานเราแย่แล้วหรือตายก่อนมันก็ไม่ได้ไงอยากสุขภาพดีไม่เป็นภาระให้ลูกหลาน แต่ก่อนออกกำลังกาย อาทิตย์หนึ่ง4 วันไม่ได้จริงๆ ก็เดินวิ่งสายพานตอนนี้พวกยกเวท 3-4 เดือนแล้วที่ไม่ได้ยกแต่เรื่องเดินวิ่งไปได้เรื่อยๆ ลุงวิ่งได้วันหนึ่ง10 กิโลวันนี้ก็ยังวิ่งได้อยู่ มีสาวๆ DM หาเยอะอยู่โผล่ขึ้นมาถามว่าทำอะไรพ่อรูปหล่อเรารีบบล็อกทันทีเลยนะ แสดงว่ามึงไม่ใช่ของจริง พวกทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง ทุเรศมากจำไว้เลยร้อยทั้งร้อยเฟซปลอมเพจปลอมเยอะมากๆ มีส่งภาพมาด้วยนะ ส่งภาพอุบาทอุบาทชาติชั่วทุเรศดูแล้วไม่มีอารมณ์ ตั้งใจส่งภาพมายั่วอารมณ์ลุงแต่ลุงอี ใช่ทุกวันนี้ยังมีมาเลย แล้วหน้าโปรไฟล์สวยมาก เป็นครูบ้าง ตำรวจหญิงบ้างปลอมทั้งสิ้นจำไว้อย่าไปหลงเชื่อสุดท้ายคุยไปคุยมาจะเดือดร้อนด่ากลับบ้างมาไม่ต่อล้อต่อเถียงบล็อกเลย100 คนก็บล็อกทั้ง100ไม่เล่นด้วย